โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับ 5 อันดับในเกม GTA นั่นเองนะครับผมเกมอะไรก็ได้ที่มันคล้ายกับ GTA นะครับผมใครที่พร้อมกันแล้วนะครับผมไปรับชม คลิปกันพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องเอวิลคลอด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลย อันดับแรกนะครับผมก็จะเป็นเกมแนว GTA นั่นเองนะครับผมเป็น น่าจะเป็น คนอะไรสักอย่างอะที่แบบเป็นคนสร้างเกมมานั่นเองเขาเรียกว่าอะไรวะกูลืม นะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ตัวเกมตัวนี้สามารถปรับให้ภาพสวยได้นะครับแบบก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีการตกแมปนิดนึงนะครับผมเพราะ แบบยังไม่ได้พัฒนาไปไกลนะครับที่มันก็มีตัวเกมพัฒนาแล้วนะครับแต่คือมันดาวน์โหลดยากนะครับก็เลยไม่ได้เอามานั่นเองไปดูช่องในผู้ สร้างได้นะครับผู้พัฒนานั่นเองนะครับผมก็ถือว่าภาพสวยและการงานสร้างนั่นเองนะครับผมสามารถปรับภาพได้สเปคต่ำผมแนะนำให้ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นอันดับที่2นะครับเป็น GTA บนมือถือนั่นเองใครอยากได้ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักนั่นเองใครอยากได้ดาวน์โหลดด้านล่างคลิปเลย
อันดับที่3นะครับจะเป็นตัวเกมที่คล้ายๆกับ GTA 5 นั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้นะครับดาวน์โหลดด้านล่างคลิปเลยนะครับตัวเกมตัวนี้ผมเคยแจกนั่นเองนะครับแต่ก็ใครที่อยากได้อีกนะครับหรือเพิ่งมาติดตามเนี่ยใครที่อยากดาวน์โหลดอีกนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมตัวเกมนี้แมปไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่าลื่นสเปคต่ำดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเกมโอเคครับผมตัวเกมที่อันดับเท่าไหร่วะน่าจะอันดับที่4นะครับผมก็จะเป็นตัวเกมตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นเกมที่คล้ายๆกับ GTA ภาพสวยนะครับสมมติว่าอลังการงานสร้างสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับผมเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมก็ดาวน์โหลดด้านล่างคลิปเลยตัวเกมตัวนี้ นะครับผม โอเคครับผมอยู่กับเกม GTA เนี่ยบนมือถือนะครับผมก็ตัวเกมตัวนี้นะครับย้ำอีกทีว่า สามารถเล่นฟรีได้นะครับแต่มันต้องเล่นบนแอปเท่านั้นนะครับผมแอปนี้ก็ สำหรับคนที่อยากเล่นฟรีนะครับก็ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเป็นแอปที่ต้องรอคิวนั่นเองนะครับภาพสวยในการงานสร้างมันจะให้เราทำกติกาอะไรต่างๆตามที่มันบอกนะครับมีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับผมก็ใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างคลิปเลยนะครับแต่เราต้องสำหรับคนที่ใช้เหรียญหมดแล้วนะครับก็แนะนำให้ลบแอปแล้วดาวน์โหลดใหม่มันจะได้ไม่ต้องไปเติมเกมเสียเงินในการเล่นนั่นเองแต่ย้ำอีกทีว่าต้องรอคิวนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวิดีโอก็หลอกได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมในการ แกะเกมที่คล้ายกับ GTA นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ 200 sub แล้วนะครับทำให้ถึง 300 400 500 ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนั่นเองสำหรับการแกะเกม GTA ก็ขอบคุณที่มาดูกันแล้วกันนะครับ และกดติดตามนั่นเองนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ชอบก็ติดตามนะครับผมใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ